โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะฮะ มาดวล Devourer กันนะฮะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ได้ยินเสียงพี่เปล่า กดไมค์คุยกับพี่ได้นะ เดี๋ยวค่อยเคลียร์กันทีหลังนะฮะ เราคุยกันเรื่องเกมก่อนนะครับผม เรื่องอะไรเดี๋ยวค่อยเคลียร์ โอเคนะ ค่อยคุยกัน โอเค คุยไมค์ได้ไหม คุยไมค์กับพี่ได้หรือเปล่านะครับผม คุยได้กดทีนะครับ กดทีแล้วคุยกับผมได้เลยนะฮะ ได้คุยสิครับ คุณมีไมค์นี่
รอรอรอ
ก็สวัสดีนะฮะ
ได้ยินว่า
ได้ยินแต่ไม่ชัดว่ะ คุยดังๆดิ มันแบบไมค์มันเหมือนไม่ติดปากเลยว่ะ โอเคนะฮะผม ตอนนี้คุยเฉพาะเรื่องฮอนในนี้นะครับผมไม่นอกเรื่อง
รอรอ อ่าโอเคครับ
นะฮะ อันนี้ก็มาดวล Devourer กันนะผม เอาแล้วเปิดประเด็นครับ จัด จัด <laughs> จัด
<laughs> มันห้าว
น่ารักครับ ดูน่ารักมากเลยครับ <laughs> Devourer บวกกันนี่ ผมว่าน่ารักนะ สองคนนี้จะเดินเข้ามาใกล้ๆกันแล้วก็ตีเจาะแจ๊ะ เจาะแจ๊ะ เจาะแจ๊ะ โดยใช้ skill 2นี่สร้าง damage น่ารักครับผมชอบ <laughs> ตีเจาะแจ๊ะ เจาะแจ๊ะนะฮะ คอยดูนะ เหมือนเมื่อกี้นะฮะ โอเคนะฮะ ทางด้านโจมตีก็พอๆกันนะครับผม รู้สึกว่าทางฝ่าย รีเจียนนะครับผม รู้สึกว่าจะแต้มนำไป 54% โดยที่เห็นนะครับผม อ่ะ โอเคนะฮะ ตำแหน่งนี้ก็จะชิงกันไปเรื่อยๆนะครับผม จนกว่า คนนั้นเนี่ยจะ พ่ายแพ้แล้วมีคนขึ้นมาใหม่แทนนะฮะ มีตำแหน่งเดียวเท่านั้นนะครับผมในแคนนี้ <laughs> ครับผม <laughs> กด control ให้คนอื่นอ่านด้วยก็ได้นะผม <laughs> รบกวนนะครับ รบกวนสมาธิคนอื่นหรือว่ากำลังเล่นกันอยู่
ไปแข่งก็ไปแข่งกับวินซี่เลย
<laughs> โอเคนะครับ ข้อมูลยังไม่แน่นเท่ากับวินซี่ เอาแล้วครับ บวกกันแล้วนะครับผม นะฮะ ต่างคนใช้ skill 2นะครับผม ยังไง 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 เฮ้ย จะใช้ skill 1ใช้ skill 1 skill 1 skill 1ไหม ดึงแล้ว ไม่โดนนะครับ โอ้โห <laughs> นะฮะ พลาดนะครับผมพลาด
โอ้ย
โอ้โห นะครับผม ทางฝ่ายดีเจนรู้สึกว่าจะพลาดกันนิดหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับผมทางฝ่ายเฮลบอลสามารถดึงได้นะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีมานานะฮะ โอเคนะฮะ สเต็ปการโดน Devourer กันรู้สึกว่า จะเป็นยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนะฮะ อันนี้สละสิทธิ์เลยใช่ไหมนะครับผม ควิก คูณ4นี่ โอเคนะครับ มือฉมังเมื่อไหร่เดี๋ยวกูมาเอาคืนแน่อะไรประมาณนี้ แข่งกี่เกม ทั้งหมดถ้าคนใดคนหนึ่งนะฮะอย่าไม่ยอมแพ้จริงๆเนี่ย แข่งกัน3เกม 3เกมเพราะอะไรเอา2ใน3ฮะ เพราะว่า2ใน3เกมหนึ่งชนะไปแล้ว อยากจะแก้มือไง เข้าใจปะเอาแล้วครับ ดึงเข้ามาแล้ว โดนป้อมยิงไปด้วย ป้อมช่วยยิง โอ้โห เรียบร้อยครับผม รู้จักสภาพนี้แล้ว โอ้โห เก็บไป1นะครับผม ตอนนี้จะโดนชิงหรือเปล่านะฮะ โดนยิงหรือเปล่า <laughs> เอาไปแล้ว1นะฮะ อาจจะโดนเก็บรูนนะ รู้สึกว่าจะโดนอะไรฮะ ได้รูนกระปิกกระปอยนะครับผม วิฟฟิเมตรูนมาฮะผม อย่า ยังไงจะทำใจได้หรือเปล่า จะยังไงนะครับผม ยังไงต่อ แหม เจ้าหน้าที่คนรับแขกเนี่ยรู้สึกว่า มันดีได้อยู่ที่คนคิดนะครับผมนะฮะ อยู่ที่แง่คิดของคนแล้ว ผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะฮะ คนอื่นเก่งเยอะแยะนะครับผม โอเคนะฮะ ต่างฝ่ายต่าง รู้สึกว่าทางฝ่ายเฮบอลจะได้รองเท้ามาแล้วนะครับผม โล่บล็อก1อันนะฮะ ทางฝ่าย ดีเจนนะครับผมยังมีโล่บล็อกนะครับผม แล้วก็ สิ่งที่น่าสนใจมากที่สุดตอนนี้ ก็คือขวดของเขานะฮะ เขามีขวดนะครับ เฮ้ย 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 ยังไง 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 เฮ้ย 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 ประมาทไม่ได้นะเนี่ย เฮ้ย skill 1ดึงขึ้นมาครับ ได้ไหม ได้ไหม ดึงได้แล้วครับ นะฮะ ยังได้นะถึงมาได้รู้สึกว่าจะเดินไปเก็บรูนนะฮะเดินไปเก็บรูน เดินไปเก็บรูนได้รูนกากาครับผมจะช่วยได้ไหมอาจจะช่วยได้นะครับผม รู้สึกว่าจะเวล6แล้วนะดึงได้แล้วครับแต่ยังไม่เวล6เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้แล้วโอ้โหตายคู่ครับโอ้ยโอ้สูสีกันเชียวนะครับผมตังรู้สึกว่าโอเคก็ใกล้เคียงกันนะครับผมนะฮะทางด้านโจมตีนะครับผม ด้านโจมตีนะครับผมทางฝ่ายเฮลบอลรู้สึกว่าจะ นำไปหน่อยนะครับอ๋อพี่ดีเลยนะครับผมเน็ตหนูช้าหรือเปล่านะครับ <laughs> เน็ตหนูช้าหรือเปล่านะครับผม แลกหรือเปล่านะฮะ จะยังไงต่อนะครับผมนะฮะ ที่มันดีเลยแล้วเพราะว่าเน็ตคุณแลกหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้แล้วอ้าวรู้สึกว่าจะได้รูมนินวอล์กนะครับผมเก็บเข้าไปในขวดแน่ๆนะครับ รอเวล6แล้วแดกแม่งเลยอะไรประมาณนี้ นะฮะ รอเวล6ก่อนตอนนี้ยังไม่ใช้อะไรประมาณนี้ ไอ้ยะไอ้ยะตอนนี้จะดูไม่ได้แล้วนะครับผมจะยอมไม่ยอมนะรู้สึกว่าฝ่ายทาง ลีเจียนแล้วก็ไม่ยอมเหมือนกันนะฮะดึงแม่งเลยฮะดึงมาเรียบร้อยแล้วป้อมยิงไปด้วยนะครับโดนแดกชิบหาย โดนเฮ้ยเรียบร้อยโอ้ นะครับเสียเปรียบนะครับผมแหมรีบดึงเกินไปนะครับน่าจะรอให้เวล6ก่อน แม่งแดกมากูแดกคืนอะไรประมาณนี้ น่าจะรอให้เวล6ก่อนแหมรีบเกินไปอะไรประมาณนี้รู้สึกว่าจะเป็นแผนของ ทางฝ่าย เฮบอลนะครับผมยืนเฉยๆเมื่อกี้ยืนเฉยๆรู้แน่นอนนะครับมันมองเห็นแน่นอนนะช่วงนี้นะครับผมรู้แล้วจะดึงแน่นอนมึงดึงกูดีกูแดกแม่งเลยประมาณนี้โดยใช้ skill 2ไปก่อนอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะโอ้ยโว้ยโว้ย นะฮะ ยังไงยังไงนะครับ ดึงอีกแล้วนะครับโดนดึงอีกโดนแดกอีกด้วยไหมเนี่ยแดกอีกแล้ว <laughs> ไม่ไหวยังไงยังไงโอ้โหเรียบร้อยนะครับ ดูจากสภาพแล้วนะฮะ ขี้หักหักในนะครับผมเรียบร้อยยอมนะฮะรอคอนอย่างเดียวนะครับโดยใช้6นาทีนะฮะกดรีได้ไหม ยังไม่ถึง10นาทีรีได้เปล่า กดรีได้นะฮะ ก็ชนะกันไปเรียบร้อย